ท่านผู้ชมครับ วินาทีระทึกใจมาถึงแล้วครับ กับคู่มวยในฝันที่ชาวสุราษฎร์ธานีและคนไทยทั้งประเทศ ตั้งหน้าตั้งตารอกับการรับชมมวยคู่นี้ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับมวยคู่นี้ได้แล้วครับ นี่คือคู่มวยในฝันครับ พบกันมาแล้วทั้งหมด 7 ครั้ง ในแบบ 5 ยกมวยไทยครับ และของเขาคนนี้แหละครับ สิงห์ดำเกียรติหมู่ 9 7 ครั้งที่ผ่านมา สิงห์ดำครับเป็นรองแสนชัยอย่างเห็นได้ชัด กับสถิติครับ สิงห์ดำชนะ 2 แสนชัยชนะ 5 ครั้ง วันนี้จะเป็นครั้งที่ 8 ใครจะเป็นผู้ชนะ เราต้องติดตามชมครับ กับเขาคนนี้ โคตรมวยสารคามโคตรมวยแห่งจักรวาลครับแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม คู่มวยในฝันที่คนไทยทั้งประเทศตั้งหน้าตั้งตารอรับชมกันเอาละครับ เอาละครับเริ่มต้นความเร้าใจ จะเป็นอย่างไร แบ่งฟากแบ่งฝั่งเชียร์กันได้ รับชมความมันความเร้าใจขอเสียงดังๆให้กับคู่นี้อีกสักครั้งหนึ่ง ชมความมันได้เลยครับ
7 ครั้งผ่านไปครับครั้งนี้เป็นนัดที่ 8 สิงห์ดำนั้นผ่าน2รอบมาด้วยการน็อกคู่ต่อสู้ในขณะที่แสนชัยโคตรมวยสารคามนั้นผ่าน2รอบมาด้วยการชนะคะแนนทั้งสิ้นวันนี้นัดที่ 8 ใครอยู่ใครไประหว่างสอเสือ2ตัวนี้
พี่กับน้องนะครับมีการข่มนามกันเล็กน้อยคุณสิทธิพงศ์ครับแสนชัยนี่ผลักอกสิงห์ดำเลยครับเอาละครับ
ครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณประสงค์สุปันตีเสี่ยอ้อสุราษฎร์บริษัททำเงินขนส่งจำกัดจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่
3 ยก 300,000 บาทคุณสุทธิพงษ์น่าสนใจมากครับคู่นี้เป็นคู่ถูกที่ถูกเวลาครับ
ครับแหม
ในรูปแบบ5 ยกนั้น7 ครั้งนะครับแสนชัยชนะ5สิงห์ดำชนะ2
มาดูครั้งนี้ครับมาจะตีตื้นได้ไหมเสือร้ายแดนคแมร์หรือว่าเจ้าแสนชัยครับจะเพิ่มสถิติในการชนะเพิ่มขึ้นไปอีกและที่สำคัญนะครับผู้ชนะในคู่นี้นอกจากได้รับเงินรางวัล 300,000 บาทและเข็มขัดเกียรติยศของมวยไทยมาราธอนวิโก้แชมป์แล้วแม่ยังจะไปอยู่ในสนามสุดท้ายด้วยครับในการชิงรางวัลใหญ่กับรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์มาสุดเนียบเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นรางวัลใหญ่รออยู่ครับสำหรับผู้ชนะในคู่นี้
ที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นต่อย5ยกแต่วันนี้3ยกครับ ใครเป็นแชมป์สนาม2
แชมป์สนามนี้ไปรอสนามที่ 5 เป็นยอดมวยทั้งคู่ครับต่างยุคต่างพศ ทางด้านของแสนชัยนั้นปี 42 ปี 51 ส่วนทางด้านสิงห์ดำนั้นปี 45 ครับ ของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย
เรียก
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับถือว่าเป็นถ้วยใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาแล้วครับทั้งคู่
ก็สองคนบนเวทีครับรวมกันเป็นยอดมวยไทย3สมัยครับก็ขออนุญาตชี้แจงนะครับการเป็นยอดมวยไทยเนี่ย1ปีจะมี1คนครับเพราะฉะนั้นแม่บนโอ้ล้มไม่ล้มล้มไม่ล้มล้มครับ
เอาละครับบุญช่วยนครนายกครับผู้ชี้ขาด ไม่
ชัยชนะวันนี้นั้นนอกจากจะเป็นแชมป์มวยรอบมาราธอนของโตโยต้าสนามที่ 2 แล้วรางวัลเงินสดพร้อมเข็มขัด อีก 300,000 ครับ
อย่าลืมว่าที่ผ่านมานั้น5 ยกนะครับแต่วันนี้3 ยกแค่นั้นเองไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีอย่างอื่นทั้งสิ้นครับคุณจุ้งพงศ์
วันนี้ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ครับแห่งภาคอีสานแต่ว่ามาให้แฟนๆหมัดมวยชาวภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ชมกันสดๆเลยทีเดียว
โอ้ เตะเบิ้ลเลยครับสิงห์ดำ2แข้งครับดอกแรกติดแขนดอกที่2ทัดดอกไม้
5 ยกในอดีตนั้นเป็นของแสนชัยไปมากกว่าแต่ว่าวันนี้3 ยกสิงห์ดำ คิดยังไงครับ
น่าคิดครับว่าชัยชนะในวันนี้ครับจะไปจังหวัดมหาสารคามหรือว่าจะเลี้ยวไปที่บุรีรัมย์ ศักดิ์ศรีนี่ไม่ต้องห่วงพ่อกัน
โอ้นี่ครับลูกแก้ลูกกันของแสนชัยครับเสริมเข้ามุมเลยครับ
กลับเข้ามาเพื่อชมการถ่ายทอดสดนะครับคู่ชิงชนะเลิศมวยมาราธอนสนามที่2ครับแสนชัยเตะด้วยซ้ายแล้วต่อยด้วยซ้าย สิงห์ดำจับได้เหมือนกันครับแต่ว่าดูนะครับดึงหลบไปได้ เตะขวาถูกจับครับ และนี่ครับเอาลงจนได้อีกครั้ง เตะซ้ายจับได้เหมือนกันครับเตะ เอาลงครับ นี่เป็นคู่ที่เจอกันมาแล้วหลายครั้งใน ระบบไทยแท้ๆ5 ยกแต่วันนี้ใครเป็นแชมป์สนาม2สู้กันเพียง3 ยกเท่านั้น ขอบคุณสีกัปตันพาราชินสีพาราชินคูณแม็กซ์นะครับสำนักงานสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครกาวช้างเคนจิจากประเทศญี่ปุ่น บริษัททวินสเปเชียลโดยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับอุปกรณ์กีฬามวยทุกชนิดนั้นสู่สากลแล้ว โรงพยาบาลเปาโลโมโมเรียนโรงแรมสยามโซไซตี้ ที่ โยธินพัฒนา3และโรงแรมสยามพาราไดซ์ถนนงามวงวานโดยคุณเจยพัฒน์มหาวรสิทธิกุลและขอบคุณคุณชูชีพตรีโภคาครับ อยุธยาไนท์พลาซ่า
ลุ้นกันต่อยกที่2ครับ ไม่มีอัน4อัน5ครับมวยโตโยต้ามาราธอน ดูครับแตกหักครับข้อสำคัญอีก 300,000 บาทคุณสุทธิพงศ์
ครับแหมและจากลูกเกมนะครับจากการวิเคราะห์นี่ต้นๆครับแสนชัยไปก่อนอย่างแน่นอนครับแหมแต่ว่าจะไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าแหมเจอทั้งใหญ่ทั้งยาวและหนักๆแหมจากสิงห์ดำโอ้โห
อ้าวแล้วครับ
การทำลายจังหวะคู่ต่อสู้แสนใจอย่างที่ผมเรียนนะครับว่านี่เป็น นักสู้ มวยไทยขั้นเทพครับ
ใครจะเป็นแชมป์สนามนี้นะครับเพื่อรอไปแตกหักสนามสุดท้ายสนามที่ 5 จากพิษณุโลกมาสุราษฎร์เที่ยวหน้าเราไปเจอกันที่จังหวัดชลบุรีครับ
ครับ
โอ้โหโอ้โหอ้าว
ความตื่นเต้นในวันนี้ครับต้องขอบคุณทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์และดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์
อย่าลืมว่าแสนชัยนั้นเล็กกว่าเยอะนะครับฟัดไปฟัดมาเรี่ยวแรงต้องคงเส้นคงวาด้วยสิงห์ดำนั้นได้พักมากกว่าครับคุณยายทัศน์
นะครับแสนชัยนั้นผ่านการชกมาแล้ว6ยกนะครับถ้ารวมถึงตรงนี้เป็น8ยกแล้วในขณะที่ สิงห์ดำนั้นผ่านการชกมาเพียง3ยกและนี่เป็นยกที่5
เอาละครับติดตามนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมวยรอบโตโยต้ามาราธอน มนต์เสน่ห์ของมวยไทยครับบีบเกมให้กระชับขึ้นต้นตำรับแท้จริงต้องยกให้เสียเนาครับ ลากมาเสียบโอ้โหแสนชัยยังร้ายกาจอยู่ครับพิษสงของเขา
จำนวนยกนั้นผิดกัน3ยกนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าการใช้กำลังที่ผ่านพ้นไปแล้ว เป็นยกที่8ของแสนชัย
เอาครับเติมเต็ม
แต่เป็นยกที่ 5 ของสิงห์ดำ
ครับสิงห์ดำทั้งหมัดทั้งเข่าบักเทนเข้าไปเคาะเข้าไปเสียงเฮมาแล้วคุณสุทธิพงษ์เฮมาแล้ว
มาถึงตรงนี้ครับมาในความรู้สึกครับผลแพ้ชนะนี่ออกได้ทั้งสองฝั่งครับเพราะฉะนั้นยังมีลุ้นตลอดเวลาโอ้โหเข่าดอกนี้สวยครับสำหรับสิงห์ดำ
เงินรางวัล 300,000 แชมป์สนามที่2ใครได้ครับ
เอาละครับโคตรมวยมหาสารคามอย่างไรครับเจอหลักสูตรจู่โจมของสิงห์ดำเข้าไปแทงแล้วแทงแทงอีกทีนึงแทงอีกทีนึง
ยกที่8ของแสนชัยแต่เป็นยกที่5ของสิงห์ดำครับ
ถือว่าถูกคู่ถูกที่ถูกเวลาครับ เอาละครับนิ่งไม่ได้ครับแสนชัยเริ่มจะไม่ล้มแล้วครับคุณสุทธิพงศ์
แต่มันบ่งบอกอะไรเป็นในๆหรือเปล่าครับ แต่ว่าที่แน่นอนครับสำหรับผู้ชนะในคู่นี้ครับโอ้โห
เอาละครับยุ่งแล้วครับสถิติมีไว้ทำลายครับ
ใครเป็นแชมป์ครับเดี๋ยวตามกันต่อใครเป็นแชมป์ กลับเข้าสู่โรงแรมวังใต้ภายในห้องศรีวิชัยนะครับคู่ชิงชนะเลิศผ่านไปแล้ว2ยกครับ นี่ เป็นภาพช้าในยกที่แล้วครับคือยกที่2อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าสิงห์ดำนั้นผ่านการชกมาน้อยกว่า2รอบนั้น ผ่านการชกมาเพียงแค่ 3 ยกนะครับและนี่ เป็นยกที่ 5 ของเขาในขณะที่แสนชัยนั้นเป็นยกที่ 8 ครับความแตกต่างระหว่าง 5 ยกกับ 3 ยกนั้นท่านต้องตามต่อครับยกที่ 9 ของแสนชัยและก็ยกที่ 6 ของสิงห์ดำนะครับ ร้าน CP Fresh Mart เป็นร้านอาหารสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณนะครับ คัดสรรผลิตภัณฑ์อาหารคุณภาพหลากหลายจาก CPF ทั้งผลิตภัณฑ์อาหารสดและปรุงสุกพร้อมรับทาน เปิดให้บริการเพื่อความสะดวกสบายและเป็นมิตรแก่ชุมชน CP Fresh Mart มีจุดจำหน่ายครอบคลุมชุมชนทั่วประเทศและยังมีบริการจัดส่งถึงบ้านเพียงกดไปที่ 1788 เท่านั้น
ลุ้นกันต่อนะครับแชมป์สนามที่2จะไปอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามหรือว่าบุรีรัมย์โอ้โดนก้านคอครับแสนชัยเอาละครับโดนก้านคอครับจัดหนักแล้วครับคุณยายทัศน์
ชิงกันยกนี้ครับ แชมป์สนาม 2 พร้อมเงินรางวัล 300,000
พละกำลังหัวใจปฏิภาณไหวพริบมันสมอง นี่ครับใครบอกว่านักมวยใช้กำลังอย่างเดียวไม่แน่ใช่แล้วครับคุณยายทัศน์
โอ้ยไม่ลงแหม ก็พยายามจะประคองนะครับ
โอ้โห ใส่กันไฟแลบเลยครับ
ทั้งไหวพริบ ทั้งปฏิภาณนะครับมีเท่าไหร่ต้องใช้ให้หมด
วัดดวงแล้วครับอย่างนี้จะใครจะเป็นหมู่หรือใครจะเป็นจ่าเอาครับ จากท่านรองจะเป็นผู้กำกับหรือเปล่าแข้งขวาอีกทีหนึ่งสิงห์ดำ
อ้าว ซ้ายกับขวาครับชิงกันเตะ
น่าจะตู้แตกแล้วครับคู่นี้น่าจะตู้แตกแล้วครับ ใครดีใครอยู่ครับซ้ายกับขวา
ต้องดูครับมาไม่แน่นะครับการแพ้ชนะกันนี่อาจจะดูกันที่แข้งสุดท้ายเลยทีเดียวสำหรับ
บีบหัวใจกรรมการด้านล่างด้วยครับคุณสุทธิพงศ์
เอาเลยครับ โอ้โห กลายเป็นดูยากแล้วครับ
นี่ครับมนต์เสน่ห์อยู่ตรงนี้แล้วร่างกายความแข็งแกร่งต้องเหนียวจริงๆคุณยายทัศน์
ยกที่ 9 ของแสนชัย แต่ไม่ใช่ยก 9 ของสิงห์ดำ
โอ้โห ต้องชื่นชมทีมงานครับใครเป็นประกบคู่มวยครับ
โอ้โหแม่เนี่ยครับมวยไทยมาราธอนต้นตำรับโดยโตโยต้าและซีพี มันอย่างนี้นี่เองครับ
นี่ครับ3ยกย่นย่อเป็นต้นฉบับเลยนะครับในยุคแรกๆเสียนาวนั้นจัดบัวขาวครับที่สนามมวยลุมพินีแล้วก็โด่งดังมาถึงขนาดนี้
แสนชัยต้องกลับมาเป็นฝ่ายไล่แล้วนะครับอ้าว แม่เอาตัวรอดไปได้ครับ นี่คือไหวพริบปฏิภาณของยอดมวยชั้นครูครับ
เอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับแสนชัยขณะที่สิงห์ดำนั้นพละกำลังยังคงเส้นคงวาครับ แม่บุรีรัมย์นั้นถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีนักมวยเยอะครับคุณสุทธิพงศ์
ครับแหมน่าคิดครับว่าสถิตินี่เจ้าแสนชัยจะเป็น
จบแล้วครับ
6-2 หรือว่าสิงห์ดำจะตีตื้นมาเป็น 5-3
จบแล้วครับ ใครคือแชมป์มาราธอนสนามที่2ครับระหว่างแสนชัยกับสิงห์ดำกราบขอโทษแล้วนะครับเพราะว่าเป็นมวยรุ่นน้อง สำหรับสิงห์ดำเกียรติหมู่ 9เอาละครับ แชมป์สนามนี้มีความหมายเป็นอย่างยิ่งครับ เราจะไปชมทั้งหมด ของคู่ชิงชนะเลิศ แสนชัยกับสิงห์ดำ อีกครั้งครับดูนะครับช่วงต้นๆแรงจัดมากเลยครับ แสนชัย โดยชั้นเชิงอันแพรวพราวดึงหลบครับทำให้สิงห์ดำนั้นจั่วลม ที่ยืนขาเดียวครับสุดท้ายยังไงก็ต้องลงนะครับ และช็อตนี้ครับเตะซ้ายถูกจับ แสนชัยเอาคืนมั่งครับถือว่าช็อตนี้ เจ้ากันไป ดูเพลงข่าวครับต่างคนต่างตี ต่างคนต่างตีกันนะครับช่วงประกบแล้วอัดก็ด้วยเข่าซ้ายกับขวาแลกกันครับ อีกคนหนึ่งเตะหลังเท้าอีกคนหนึ่งเตะด้วยแข้ง นี่ช่วงชิงกันเตะนะครับอาวุธยาวๆและ ใครเป็นแชมป์ครับเชิญบนเวที
วินาทีระทึกใจมาถึงแล้วครับเรากำลังจะลุ้นไปพร้อมๆกันว่าใครจะเป็นแชมป์ประจำสนามที่ 2 ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีกรรมการทั้ง 3 คนครับมีความเห็นเป็นเสียงเดียวกันกรรมการณรงค์โพสวัสดิ์กรรมการสมศรีภูศรีกรรมการอารันนุกลาง ให้สิงห์ดำ 29 แสนชัย 28 The winner สิงห์ดำเกียรติหมู่แก้วครับ นี่คือแชมป์ประจำสนามที่ 2 ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในโอกาสต่อไปครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับคุณวัชรินทร์ทองสกุลและคุณบินสินรุ่งเรืองครับได้ให้เกียรติมอบเข็มขัด เกียรติยศให้แก่แชมป์ประจำสนามที่ 2 ครับสิงห์ดำเกียรติหมู่แก้ว และนอกจากนั้นครับ กับเงินรางวัลอีก 300,000 บาท นี่ครับคือแชมป์ประจำสนามที่ 2 ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับไปยืนรอในรอบ Champ of the Champ สิงห์ดำเกียรติหมู่ 9ครับ และรองชนะเลิศครับ ในสนามที่ 2 นี้ก็ได้แก่ แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมกับเงินรางวัล 200,000 บาท และนี่คือความยิ่งใหญ่ครับของสนามที่ 2 ของศึกมวยมาราธอนวีโก้แชมป์และคาราวาน CPF แชมป์ประจำสนามที่ 2 ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี สิงห์ดำเกียรติหมู่แก้ว แชมเปี้ยน WDO Champ of the Champ
แชมเปี้ยนจากบุรีรัมย์
ในโอกาสต่อไปครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับคุณบินสินรุ่งเรืองครับได้ให้เกียรติมอบของที่ระลึกให้แก่ตัวแทนจังหวัด บนเวทีครับ